สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ ป้าแววปลูกผัก ตามประสาป้าแวว วันนี้ป้าแววจะพามา เติมดินให้ ผัก ที่ปลูกไว้ที่เคยลงคลิปไปเที่ยวแล้วที่แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังงามแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ป้าแววมาพามาดูกล้าผักค่ะ เนี่ยป้าแววกล้าแบบนี้นะคะ ไม่ได้พิธีรีตองอะไรไงมากมายนะคะ ขวด น้ำดื่มเก่าป้าแววก็ ร่อนดินให้ละเอียดหน่อยแล้วก็หว่านเลยค่ะหว่านเลยเนี่ยค่ะ ต้นกล้านี่ได้ประมาณไม่ถึงสิบวันนะคะ ประมาณหกเจ็ดวันแล้ว ป้าแววจะเริ่มเอาออกไป แยกต้นกล้าแล้วนะคะ เนี่ยนี่เป็นต้นแครอทนะคะ แครอทแล้วอันนี้เป็นดอกดาวกระจายค่ะป้าแวว เพาะไว้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสลัดนะคะ น่าจะเป็น สลัดนะไม่ใช่ กรีนโอ๊กอะไรเป็นสลัดขาวแล้วก็สลัดสลัดสีสีม่วงอะค่ะ นี่เขาอยู่ในร่มยังเล็กอยู่ก็หน้าเขาเลยเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวตอนปลูกแล้วมันโตยังไงเดี๋ยวป้าแววให้ดูอีกทีนะคะ เนี่ยค่ะป้าแววก็ พอเขาโตขึ้นมาสักเจ็ดวันถึงสิบวันป้าแววก็จะนี่ค่ะ จะย้ายมาอย่างนี้ค่ะ ย้ายต้นกล้าออกมาอย่างนี้ อันนี้เป็น กวางตุ้งดอกนะคะ แล้วก็เป็นกล้าพริกค่ะ กล้าพริก เพาะเองค่ะ อันนี้เป็น ขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายนี่ป้าแววเพาะ หว่านเลยเหมือนกันค่ะ เขางอกง่ายอยู่นะคะ แต่ว่า จะโตช้ามากเนี่ย ได้เป็นอาทิตย์แล้ว แววไม่ได้แช่เมล็ดอะไรเลยนะคะ หว่านเลย ค่ะ เนี่ย นี่เป็นต้นพริกนะคะ แต่ว่าต้นเล็กๆอย่างเงี้ย เราก็ดูแลด้วยเขาด้วยสเปรย์ ไม่เติมน้ำ สเปรย์น้ำไม่ค่อยลด เพราะว่าเขาจะทำให้เขาช้ำเนี่ยค่ะ พอเขาโตแบบป้าแววป้าแววหว่านแบบนี้นะคะ หว่านแบบนี้ พอเขาโตป้าแววก็จะจับมาแยกค่ะ แยกเงี้ยค่ะ มันไม่ได้เนี่ยมีทั้งใส่ใน หลุมเพาะก็มีแยกมาอย่างนี้ก็มีแล้วแต่ มีอะไรป้าแววก็แยกแบบนั้นค่ะ เนี่ยมีกระบะยี่สิบบาทป้าแววซื้อมา ก็เอา เอาเศษหญ้าเศษฟางลงแล้วก็ร่อนดินนะคะ ดินที่เราผสมไว้ที่ไว้ปลูกธรรมดานี่ค่ะ ดินเก่าป้าแววก็เอาขี้วัวเอาแกบ เอาแกลบ เอ่อเอาไอ้นั่นหาเอาขุยมะพร้าวแกบดำอะไรแบบนี้ เทคุกๆไว้กองไว้แล้วก็เอาผ้าคลุมไว้ แล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นผักกาดใบใหญ่นะคะ ที่เพาะไว้ตรงนู้น ผักกาดก้านกุ้งอะไรแบบนั้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกวางตุ้ง เพิ่งแยกมาได้สองวันค่ะ สองวัน อันนี้เป็น สลัดนะคะ สลัด นี่ย้ายแบบนี้ แล้วก็ที่มี หลุมเพาะก็มีค่ะ หลุมเพาะก็มี นี่ค่ะ หลุมเพาะแล้วก็เพาะแบบนี้ ย้ายมาใส่หลุมเพาะแบบนี้ แรกๆก็สเปรย์ให้เขาก่อนค่ะ ให้เขาตั้งตัวแล้วค่อย มีบัวแบบ เล็กๆนั่นก็มาลดได้ เนี่ย อันนี้เป็นต้นกล้าของ พริก พริกกะเหรี่ยงค่ะ ป้าแวว มันไว้ อันนี้ก็เป็น ผักชีฝรั่ง เพาะไม่ขึ้น ป้าแววจะเอาแบบนี้ค่ะมาปลูก ซื้อจากตลาดพอเหลือจากทานก็เอามาชำๆไว้ เนี่ยค่ะ เริ่มงามแล้ว นี่นะคะ ทีนี้ หลักๆก็คือป้าแววจะพามาดู ผักที่ปลูกไว้ ที่เคยลงไปแล้วนะคะ เริ่มงามนะคะ ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านั้นจะมาหลงมาแหลง ไม่น่าจะได้กิน แต่สุดท้ายที่เห็นนะคะ ก็นี่เลยค่ะ งามกันแล้ว เป็นสาวกันหมดแล้วค่ะ จากเบบี นี่ค่ะ สะระแหน่ วันนี้ ป้าแววจะมาเติมดินนะคะ ดินก็ ที่เราหมักไว้นะคะ นี่เลยป้าแววหมักไว้ คลุกๆ แล้วก็ใส่ไว้ในนั่นค่ะ กองไว้อย่างนั้นเลย ถ้าฝนตกก็เอาผ้ายางอะไรคลุมไว้ ถ้าแดดก็ เอาออกแล้วก็เกลี่ยๆให้เขาโดนแดด เพื่อจะฆ่าเชื้อราอะไรแบบเนี้ยค่ะ ป้าแวว ก็ทำไปเรื่อยค่ะ ทีนี้ ป้าแววจะพามาเติมดินนะคะ เติมดิน นี่เลย เริ่มโตแล้ว ถ้าใครจะทานก็ทานได้แล้วนะคะ ป้าแววเนี่ยอีกสองสามวันป้าแววก็จะเก็บ ใบล่างๆนี่เริ่มทานละ กินน้ำพริกก็ได้ ทำสลัด อาหารเช้าไข่ดาวไส้กรอก อร่อยอร่อยนะคะ กรอบๆ ผักที่เราปลูกเอง นี่เลยค่ะ เติมเข้าไป เติมบ่อยๆ แต่ไม่ต้องเติมเยอะ เพราะมันเป็น กระถาง ไม่ได้ลึกมากนะคะ เนี่ย ถาง ถางตะกร้าอย่างเงี้ย แต่เราต้องคอยเติมดินนะคะ เติมธาตุอาหารให้เขา ถามว่าโตเยอะไหม มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าได้กิน ได้กินแล้วก็ได้ชื่นใจนะคะ อันนี้เป็น คะน้า ยังไม่ถึงเดือนค่ะ <laughs> จะดูซิว่าเขาจะต้นใหญ่อวบไหม เพราะว่า Pa Weaw ปลูกอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกใต้ชายคา กันเวลาฝนตกมันจะได้ไม่โดนหนักๆ มันก็เลยบางทีไม่โดนแสง มันก็จะ ยืดยืดนะคะ ยืดหาแสง เนี่ยค่ะ จะเดินตอนเช้าก็จะไม่โดนนะคะ จะโดนแสงช่วง ช่วงบ่ายประมาณบ่ายโมงค่ะ เขาก็จะมีการแบบยุบเฉาลงไปนิดนึง แต่ Pa Weaw ก็จะมาคอยถ้าช่วงนี้ว่าง <laughs> ติดโควิด ก็จะมีเวลามาพรมมาเหมือนรดน้ำเขานิดๆนะคะ เพื่อให้เขาสดชื่นจะได้ไม่เหี่ยว เพราะเขาเป็นผักที่อยู่ในกระถางอะ เนี่ยก็เติมเติมดินนะคะ เติมดินไป จะได้กินแล้ว Pa Weaw เชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่บ้านก็มีเวลา อยู่กับตัวเองไม่มีเงิน มากมาย แต่ก็มีความสุขได้นะคะ มีหนี้มีสินรัฐบาลเขาก็บริษัทห้างร้านช่วงนี้เขาก็ให้พักหนี้ไป ก็ดีไป <laughs> ก็ไม่ต้องคิดมาก เอาเวลามาทำแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องไปคิดไปเครียด เพราะว่ามันโดนกันไปหมดทั้งประเทศทั้งโลกเลยนะคะ นี่ค่ะ เติมดินแบบนี้นะคะ เนี่ยช่วงนี้ Pa Weaw เติมไปแล้วเมื่อตะกี้ เนี่ย อันนี้โหงาม เห็นไหมคะ อืม ชื่นใจนะคะ ดู จากเบบี้เขาก็เริ่มเป็นสาว นี่คือการเป็นสาวแล้วนะคะ ปลูก ปลูกสลับกันไปค่ะ ปลูกติดติดกัน ก็ทำให้มีแมลง ปลูกสลับกันอย่างนี้ ทำให้เรา จัดการแมลงได้ส่วนหนึ่งนะคะ นี่เลย สลัดที่ย้ายมาใส่กระถาง ก็โตนะคะ Pa Weaw คิดว่ามันจะไม่โต ทำไปดูแลไปเรื่อยๆ บางทีบางต้นเหมือนจะไม่รอดแล้ว พอเราดูแลเข้าไป ไปๆมาๆเขาโตได้ ก็ทำให้เรามีความสุขนะคะ ชื่นใจ โอเคค่ะ วันนี้ Pa Weaw พามาอวด <laughs> บอกเลยว่าอวด <laughs> อวดผัก มีนิดนึง แต่ก็อยากอวด ไม่นิดนะคะ กินได้ กินได้ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันถัดไป Pa Weaw จะพาไปดู แตงกวาต้นที่เป็นดอกแล้วหลังต้น Pa Weaw ก็เพิ่งลง เขากำลัง ติด รากบางต้นก็เริ่มเป็นดอก วันนี้ให้ดู สลัดงามๆก็คะน้าสวยๆตามภาษา เป็นภาษาคนบ้าปลูกนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ